สวัสดีครับ หลอนจากมุมมืดใน อี พี นี้ เป็นเรื่องเล่าของคุณน้ำ ซึ่งได้พบประสบเจอกับเรื่องหลอน เมื่อครั้งที่ต้องไปคุมงานก่อสร้างแถวแถวลาดกระบัง เมื่อปลายปีที่แล้ว ในเนื้อเรื่องขอใช้คำว่าผมแทนตัวผู้เล่านะครับ เรื่องราวจะชวนขนลุกขนาดไหน มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องราวชวนหลอนที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ผมทำงานเป็นโฟร์แมนที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง และถูกส่งไปคุมงานแถวแถวลาดกระบัง ในช่วงแรกๆ ผมยอมขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับที่บ้านของตัวเอง ซึ่งอยู่ที่บางบอน แต่ด้วยความที่ผมต้องเข้างานเช้า และมีงานที่ต้องออกไปพบลูกค้าในช่วงเช้าบ่อยๆ ทำให้ผมตัดสินใจที่จะหาห้องเช่าใกล้กับไซต์งาน โดยคิดว่าจะกลับไปที่บ้านก็เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันที่ว่างจริงๆเท่านั้น ผมตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานนัก คอนโดแห่งนี้อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยครับ แต่ผมไม่ขอระบุชื่อคอนโดนะครับ คอนโดที่ผมย้ายเข้ามาอยู่นั้น มีคนอยู่กันค่อนข้างเยอะ และห้องที่ผมย้ายเข้ามา ในทีแรกที่ผมมาดูคอนโดแห่งนี้ ก็มีห้องว่างให้เช่าอยู่ประมาณ สองสาม ห้อง บางห้องก็ใหม่มาก แต่ก็ไม่ถูกใจ รวมถึงราคาที่สูงเกินไปสำหรับงบประมาณของผม ทำให้ผมตัดสินใจเลือกอีกห้องหนึ่ง ที่มีราคาตรงตามที่ผมตั้งไว้ และค่อนข้างจะโอเค ห้องที่ผมย้ายเข้ามาอยู่นั้น ในตอนกลางวันและตอนกลางคืนจะเงียบมากครับ ค่อนข้างสงบและเป็นส่วนตัว จะมีคนพลุกพล่านก็แค่ชั้นล่าง ที่เป็นลานจอดรถเท่านั้น ทำให้ผมรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก แต่ในตอนนั้น ผมก็ไม่เคยเจอเพื่อนห้องตรงข้าม หรือห้องข้างๆเลยครับ ห้องที่ผมย้ายเข้ามานั้น เป็นห้องแรก ซึ่งอยู่ตรงหัวมุม ฝั่งขวามือถัดไปอีกหน่อยจะเป็นลิฟต์ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นห้องพักอยู่ติดๆกัน ตอนมาอยู่แรกๆ ผมก็แปลกใจอยู่บ้าง เพราะไม่เคยได้ลงลิฟต์กับคนที่อยู่ชั้นเดียวกันสักเท่าไหร่ จะมีก็แต่ป้าแม่บ้านที่มาทำความสะอาด ซึ่งพอได้เจอหน้าก็ทักทายกันไปแล้วนิดหน่อย ผมย้ายเข้ามาได้ประมาณ สองสาม วัน ผมก็ยิ่งรู้สึกชอบใจกับห้องที่อยู่มากครับ สะดวกทั้งเวลาไปและกลับจากที่ทำงาน ทำให้ผมเหนื่อยน้อยลง และตื่นสายได้มากขึ้น ช่วงเย็นของวันหนึ่ง ผมเลิกงานประมาณบ่ายสาม ผมก็ตรงกลับมาที่ห้องพักทันที เพราะอยากนั่งจิบเบียร์และดูหนังเพลินๆในช่วงเย็น กับบรรยากาศที่เงียบสงบของห้องพัก ผมกลับมาถึงก็พบว่าประตูห้องข้างๆเปิดอยู่ และกำลังมีการย้ายของเกิดขึ้น ผมไม่ได้ทักทายอะไร และไม่รู้ว่าเป็นการย้ายเข้าหรือย้ายออก แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการย้ายเข้าเสียมากกว่า เพราะหลังจากที่ผมย้ายมาได้สองสามวัน แม้แต่เสียงคนคุยกันผมยังไม่เคยได้ยินเลย วันนั้นผมกลับมาพร้อมกับอาหารและเครื่องดื่ม กะว่าจะพักผ่อนอย่างสบายใจ ผมจิบเบียร์อยู่คนเดียว เปิดแอร์เย็นๆ พร้อมกับทานกับแกล้มและดูหนังไปด้วย จนพอหนังจบ ผมก็นอนเล่นมือถือที่โซฟา จนไม่รู้ว่าตัวเองเผลอหลับไปตอนไหน ผมสะดุ้งตื่นอีกทีก็เห็นว่าสี่ทุ่มกว่าแล้ว จึงลุกขึ้นเก็บของ และคิดว่าจะล้างหน้าล้างตา ก่อนที่จะมาเคลียร์จานในอ่างล้างจาน ตอนที่ผมเข้าห้องน้ำไป ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ยิน ผมได้ยินเสียงคนคุยกันผ่านผนังห้องน้ำ จะบอกว่าผมยุ่งเรื่องชาวบ้านก็คงไม่ผิด แต่เสียงที่ผมได้ยินนั้น มันดังเสียจนต้องหยุดฟังจริงๆ แต่ถึงจะตั้งใจฟังอย่างไร ก็ฟังไม่ได้ศัพท์ หรือจับใจความอะไรไม่ได้เลย ผมเลยเลิกสนใจและล้างหน้าต่อ เสร็จแล้วก็ออกจากห้องน้ำไปจัดการทำความสะอาดจานในอ่าง และคงจะเข้านอนเลย แบบที่ไม่อาบน้ำอีก แต่ก่อนที่ผมจะเข้านอนนั้น ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีของหล่น หรือลากของดังมากครับ จนต้องลุกไปเปิดประตูห้องดู ซึ่งจังหวะเดียวกันนั้น ห้องฝั่งตรงข้ามผมก็ออกมาดูเช่นกัน และดูท่าทางเขาก็ตกใจเล็กน้อย ที่เห็นว่าห้องฝั่งตรงข้ามมีคนย้ายเข้ามาอยู่แล้ว สวัสดีครับ เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอครับ ไม่เคยเจอหน้าเลย ใช่ครับ ผมเพิ่งย้ายมาได้สองสามวันเอง ผมกับห้องฝั่งตรงข้าม พูดคุยทักทายกันเล็กน้อย ก่อนที่ต่างคนก็ต่างกลับเข้าห้องไป ผมกลับเข้ามาห้องก็รู้สึกไม่ค่อยง่วงนอนสักเท่าไหร่ จึงเปิดทีวีแล้วนั่งเล่นที่โซฟา หวังว่ามันจะทำให้ผมกลับไปง่วงนอนอีกครั้ง แต่ยังไม่ถึงสิบนาที ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนของหล่น หรือลากของดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ผมไม่นึกแปลกใจอะไรเท่าไหร่ คิดว่าข้างห้องที่ย้ายเข้ามาใหม่ น่าจะกำลังจัดของอยู่ ผมยังคงนั่งดูทีวีต่อไป สลับกับดูนาฬิกาบ้างบางที ก็เห็นว่าเวลาจะใกล้ห้าทุ่มแล้ว ผมหยิบมือถือขึ้นมาเล่นอีกครั้ง หาอะไรดูในโซเชียลไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังคงเปิดทีวีทิ้งไว้อยู่ คราวนี้เสียงเดิมมันก็กลับมาอีกครั้ง มันดังเสียจนผมเริ่มจะหงุดหงิด แต่ผ่านไปยังไม่ทันถึงห้านาที ที่เสียงนั้นดังขึ้น ที่ประตูห้องของผมก็มีคนมาเคาะประตู ผมส่งตาแมวออกไปดู ก็เห็นว่าเป็นผู้ชายที่เช่าห้องอยู่ฝั่งตรงข้าม ผมจึงเปิดประตูออก ดื่มเบียร์หรือเปล่าครับ ลงไปดื่มด้วยกันข้างล่างไหม ผู้ชายห้องฝั่งตรงข้ามบอกกับผม พร้อมกับถือแพ็คเบียร์แบบสองกระป๋องอยู่ในมือ ผมมองหน้าเขาแล้วก็แอบลังเลใจอยู่เล็กน้อย แถมคิดไปต่างๆนานา ว่าผู้ชายคนนี้จะต้องการอะไรจากผมหรือเปล่า แต่เสียงเดิมนั้นก็ดึงความสนใจของผมไปอีกครั้ง ผมจึงตัดสินใจลงไปข้างล่าง ตามที่ผู้ชายห้องฝั่งตรงข้ามชวน เมื่อสอบถามชื่อก็ได้รู้ว่าเขาชื่อพี่กัน ซึ่งอยู่ที่คอนโดนี้มาตั้งแต่สร้างเสร็จใหม่ๆ เราสองคนกดลิฟต์ลงมาข้างล่าง ซึ่งมีม้านั่งสำหรับพักผ่อนอยู่ ผมและพี่กันก็เดินลงไปนั่งตรงนั้น ผมมองดูรถที่ผ่านไปมาที่ทางเข้าออกคอนโด พร้อมกับดื่มเบียร์ไปด้วย พี่กันไม่ค่อยได้ชวนคุยกับผมมากนัก บรรยากาศจึงไม่ผ่อนคลายเหมือนอย่างที่คิด แต่ผมกลับรู้สึกอึดอัดมากกว่า ทำไมถึงย้ายมาอยู่ที่นี่เหรอ พอดีผมมาทำงานอยู่แถวลาดกระบังนี่เองครับพี่ ตรงไปสิบนาทีก็ถึง ผมคุยกับพี่กันถึงตรงนี้ เขาก็พยักหน้ารับ และชวนผมคุยเรื่องคอนโดอีกนิดหน่อย ว่าคอนโดนี้เป็นคอนโดที่เก่ามากแล้ว แต่คนก็อยู่กันเยอะ เพราะค่าเช่าถูก ส่วนใหญ่ก็ปล่อยเช่ากันทั้งหมด ผมก็พยักหน้ารับ เพราะไม่รู้สึกว่าจะเป็นบทสนทนาที่สนุกสักเท่าไหร่ นั่งดื่มไปคุยกันไปแค่แป๊บเดียว ผมก็เห็นนาฬิกาเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว จึงขอตัวและขอบคุณพี่กันสำหรับเบียร์ที่ให้ผมดื่ม พี่กันก็ยินดีให้ผมกลับขึ้นห้องมา แต่ก่อนที่ผมจะลุกขึ้น พี่กันก็พูดทิ้งท้ายกับผมไว้ว่า ถ้าไม่ไหวก็ลงมานะ พี่นั่งอยู่ที่นี่ถึงตีสองแหละถึงจะขึ้นไป ผมมองหน้าพี่กันแบบงงๆเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้า และเดินไปกดลิฟต์ระหว่างที่ผมรอลิฟต์อยู่นั้นจู่ๆพี่กันก็เดินมายืนอยู่ข้างๆ พี่ขึ้นไปด้วยแล้วกัน เผื่อพี่จะแวะห้องเพื่อน ผมเริ่มรู้สึกงงๆและเริ่มสงสัยกับพฤติกรรมของพี่กันมากขึ้นเรื่อยๆ พอมาถึงชั้นที่ผมอยู่ ซึ่งก็คือชั้นห้าพี่กันก็โบกมือลาผม ก่อนจะบอกว่า ห้องของเพื่อนเขาอยู่ที่ชั้นแปด ผมไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เลยบอกขอบคุณเรื่องเบียร์กับเขาอีกรอบชั้นแปดห้องแปดทับหนึ่งสี่สองนะ พี่การพูดก่อนจะปิดลิฟต์ไปผมยืนงงอยู่หน้าลิฟต์เล็กน้อย รู้สึกไม่สบายใจและอึดอัดที่มีคนแปลกหน้ามาชวนดื่มเบียร์ เท่านั้นยังไม่พอเขายังบอกเลขห้องเพื่อนของตัวเองอีก ผมคิดไปไกลหลายอย่าง แต่ก็สลัดความคิดนั้นทิ้งไป ก่อนจะหันหลังเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง ซึ่งระยะทางที่เดินไปห้อง ก็ไม่ได้ไกลจากหน้าลิฟต์สักเท่าไหร่ แต่ผมกลับรู้สึกวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ผมหันไปมองที่อีกฝั่งของชั้น ก็เงียบไม่ต่างจากที่ฝั่งที่ผมอยู่ ผมเดินมาถึงที่หน้าห้องของตัวเอง ก็ได้ยินเสียงว่าห้องข้างๆกำลังไขประตูออกมา และเปิดประตูแง้มออกเล็กน้อย เป็นปกติที่ผมจะหันไปมองตามเสียง แต่ไม่ทันที่ประตูจะเปิดออกกว้าง ประตูนั้นก็ถูกปิดกลับไปเสียงดัง ทำเอาผมสะดุ้งตัวโยง จนกุญแจหลุดมือ ขณะที่กำลังก้มลงเก็บกุญแจห้อง สายตาผมก็เห็นว่ามีเท้าของใครบางคน มายืนอยู่ตรงหน้าผม ผมรีบเงยหน้ายืนตัวตรง แต่กลับไม่พบใครอยู่ตรงหน้าเลย ในตอนนั้น ใจผมมันเต้นรัวเหมือนเสียงกลอง รู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีเหงื่อไหลซึมออกมา ผมถอนหายใจและพยายามสลัดความคิดที่ไม่ควรจะคิดออกไป แล้วหันไปไขกุญแจที่ประตูห้องทันที ผมเข้ามาข้างในห้องและนั่งลงที่โซฟา คิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เล็กน้อย คงเป็นเพราะเบียร์ที่ดื่มไป จึงทำให้ผมคิดอะไรเรื่อยเปื่อย แต่ณตอนนั้นใจของผมยังคงเต้นรัวไม่ยอมหยุด ถึงแม้จะเบาลงบ้าง แต่ก็ยังรู้สึกวิววิวอยู่ ผมคิดปลอบใจตัวเองว่าสิ่งที่เจอเมื่อครู่ มันเหมือนกับฉากในหนังผี หรือหนังสยองขวัญไม่มีผิด เรื่องแบบนี้คงมีแต่ในหนังเท่านั้น และเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่ทำให้ผมสติไม่อยู่กับร่องกับรอย แต่ถึงอย่างนั้น สมองอีกซีกหนึ่งก็บอกว่าผมไม่น่าจะคิดไปเอง เพราะเบียร์ที่ดื่มไปก็แค่กระป๋องเดียว คงไม่ได้ทำให้ผมไม่มีสติขนาดนั้น เสียงเดิมนั้นดังกลับมาอีกครั้ง ผมเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ มันคงไม่ปกติ แต่น่าแปลก ที่ผมมานอนห้องนี้ได้สองสามวันแล้ว ก็ไม่เคยเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นเลย ในคืนนั้น ผมนอนฟังเสียงที่ว่านั้นเกือบทั้งคืน กว่าจะหลับจริงๆ ก็ราวๆตีสี่เกือบตีห้า โชคยังดีที่วันต่อมา ผมเข้างานสายได้ แต่ถึงอย่างนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ก็ยังเป็นเรื่องที่ค้างคาใจอยู่ ในวันถัดมา ผมกลับมาช่วงหัวค่ำ ซึ่งบังเอิญได้เจอกับพี่กันพอดี พี่กันทักทายผมเล็กน้อย และยังย้ำกับผมอีกเหมือนเดิมว่า ถ้าคืนนี้ไม่ไหว ก็ให้ไปที่ชั้นแปด ห้องของเพื่อนเขาได้ เพราะเขาเองก็น่าจะอยู่ที่นั่นจนถึงตีสอง เวลาผ่านไปประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ เกือบห้าทุ่ม ผมเองนั่งดูเอกสารงานอยู่ ก็ได้ยินเสียงเดิมอีกครั้ง วันนี้ผมกลับรู้สึกไม่ค่อยโอเคกว่าเมื่อวาน ผมเร่งเสียงทีวีที่เปิดทิ้งไว้ เพื่อไม่ให้มันเงียบจนเกินไป แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่เป็นระยะ ซึ่งกวนใจผมไม่น้อย ทำให้ผมไม่มีสมาธิเป็นอย่างมาก ผมเลือกตัดสินใจที่จะออกไปเคาะประตูห้องข้างๆ เพื่อบอกว่าเสียงที่เขาลากของ หรือทำของหล่นบ่อยๆนั้น มันกวนใจเพื่อนร่วมชั้นมากขนาดไหน ผมเปิดประตูออกไป เดินไปที่หน้าประตูห้องข้างๆ และก็นึกถึงเรื่องราวที่เจอเมื่อวาน ซึ่งทำให้ผมลังเลใจอยู่เหมือนกัน จะทำอะไร ระหว่างที่ผมยืนลังเลใจอยู่ ก็มีเสียงของใครคนหนึ่งทักผมขึ้นมา ผมหันไปมองตามเสียงก็เห็นเป็นพี่กัน กับผู้ชายและผู้หญิงอีกคนหนึ่ง พี่กันรีบเดินมาหาผม และห้ามผมไม่ให้เคาะห้องนั้น ไม่ต้องเคาะไม่ต้องเคาะ ยังไงเสียงมันก็จะดังอยู่อย่างนั้นแหละ กลับเข้าห้องไปเถอะ มีอะไรก็เรียกได้ คืนนี้พี่กับเพื่อนพี่จะมาอยู่ที่ห้องพี่ ผมพยักหน้ารับรู้ไปด้วยความรู้สึกงงๆไม่น้อย ก่อนจะตัดสินใจเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง ในวันต่อมา ผมมีนัดกับลูกค้า ทำให้ผมต้องตื่นตั้งแต่ตีสาม และเตรียมตัวออกไปพบลูกค้าให้ทัน ในเวลาแปดโมงครึ่ง ซึ่งลูกค้ารายนี้อยู่ในเขตปริมณฑล ห่างออกไปไกลพอสมควร และเมื่อคืนก็เป็นเหมือนกับคืนก่อนๆ ที่ผมได้ยินเสียง แต่คงเพราะผมเหนื่อย ทำให้ผมหลับหลับตื่นตื่น แต่ก็พอจะหลับสนิทเอาแรงได้อยู่บ้าง ตอนที่ผมออกจากห้องดูเวลาก็ตีสี่กว่าๆ ผมต้องไปทันตามนัดของลูกค้าอย่างแน่นอน และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นคนออกมาจากห้องข้างๆซึ่งเป็นผู้หญิงแต่แต่งตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักผมยาวรุงรัง ก้มหน้าก้มตาปิดประตูอยู่ผมหยุดยืนดูมองผู้หญิงคนนั้นอยู่แป๊บหนึ่งก็เหมือนว่าเธอจะรู้ตัวเธอเงยหน้าขึ้นมองผมอย่างช้าๆเหมือนกับในหนังไม่มีผิดเลยครับ ผมยาวรุงรังทำให้มองเห็นดวงตาของเธอเพียงข้างเดียวผมผงะไปเล็กน้อยและไม่คิดว่าจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ ผมเลยทำเป็นไม่สนใจ และเดินไปที่ลิฟต์เพื่อจะลงไปที่ลานจอดรถ ระหว่างที่ผมเดินไปนั้นผมก็รู้สึกได้ทันทีว่าเธอคนนั้นเดินตามผมมาอยู่ผมหันไปมองเล็กน้อยก่อนที่จะรีบเดินไปกดลิฟต์ในระหว่างที่รอลิฟต์ผู้หญิงคนนั้นก็เดินมายืนข้างๆผม ผมไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง และภาวนาในใจขอให้ลิฟต์รีบขึ้นมาไวๆพอลิฟต์มาถึง ขณะที่ผมกำลังจะก้าวเข้าลิฟต์ไป ก็ถูกผู้หญิงคนนั้นมาขวางไว้ผมหยุดยืนนิ่งมองผู้หญิงคนนั้นด้วยความรู้สึกหวั่นๆผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเอียงคอมองผมพร้อมกับหัวเราะออกมาเสียงดังและดังขึ้นเรื่อยๆจนผมต้องถอยห่างจากเธอคนนั้นแล้วจู่ๆเธอก็อ้วกออกมาเป็นเลือดผมตกใจสุดขีดขนลุกไปทั้งตัวไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้มาเจอกับอะไรแบบนี้ผมรีบวิ่งไปที่หน้าห้องของพี่กันในขณะที่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นก็กำลังตามมาเช่นกันผมตะโกนเรียกชื่อพี่กันและเคาะประตูห้องเสียงดัง ไม่นานพี่กันก็เปิดประตูออกมาท่าทางจะดูงัวเงียพอสมควรผมรีบผลักประตูห้องพี่กันเข้าไปก็เห็นว่ามีเพื่อนพี่กันกำลังยืนอยู่ในห้องมองผมด้วยอาการของคนที่เพิ่งตื่นนอนผมจำความรู้สึกตอนนั้นได้ดี ว่าทั้งกลัวทั้งตกใจจนปากสั่นไปหมดเหงื่อไหลเต็มตัวรู้สึกมือไม้อ่อนแรง พี่กันที่เห็นผมเป็นเช่นนั้น ก็เหมือนจะรู้ทันทีว่าผมเจอกับอะไรมาพี่กันบอกให้ผมนั่งลงก่อนเพื่อสงบสติอารมณ์ เพื่อนพี่กันที่เป็นผู้หญิงก็เข้าไปในครัวแล้วหยิบขวดน้ำดื่มมาวางให้ผมผมมองหน้าพี่กันและเพื่อนพี่กันสลับไปมาด้วยความรู้สึกตกใจพูดไม่ออกกูว่ามึงรีบๆย้ายออกเถอะวะสักพักชั้นนี้ก็คงกลายเป็นชั้นร้างมีกันอยู่แค่สองห้องนี้นั่นคือสิ่งที่เพื่อนพี่กันพูดขึ้น ซึ่งทำเอาผมขนลุกขึ้นอีกครั้งผมค่อยๆลดระดับแรงหายใจลงเรื่อยๆจนกลับมาหายใจปกติแต่ยังรู้สึกอึ้งและตกใจอยู่ใจเย็นๆนะน้องไม่ต้องเล่าพี่รู้เตรียมตัวหาห้องใหม่ได้เลยนะผมไม่ได้พูดอะไร แต่ก็พอจะรวบรวมสติได้ผมหยิบมือถือขึ้นมาดูนาฬิกาเวลาตีห้ากว่าๆเกือบจะหกโมงแล้วผมจึงรีบโทรหาเพื่อนที่ทำงานให้ช่วยประสานกับทีมงานอีกทีมว่าผมคงจะไปไม่ไหวแล้วโชคดีที่ลูกค้าไม่ได้เป็นคนเรื่องมากอะไรและยอมที่จะเลื่อนนัดออกไปก่อนผมนั่งเงียบอยู่ที่ห้องพี่กันอยู่นานพอสมควรดูเวลาอีกทีก็เจ็ดโมงกว่าแล้วพี่กันนั่งอยู่เป็นเพื่อนผมซึ่งแกเองก็จิบเบียร์ไปด้วยส่วนเพื่อนๆพี่กันก็เข้าไปนอนในห้องนอนกันหมดผมหันไปมองหน้าพี่กันเหมือนอยากจะพูดอะไรแต่ผมก็พูดไม่ออกเออไม่ต้องพูดหรอกพี่เล่าเองโทษทีนะที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกหาจังหวะอยู่เหมือนกันแต่สงสัยหานานไปหน่อยพี่กันพูดติดตลกเล็กน้อยก่อนจะเดินไปเปิดผ้าม่านในห้องออกและเริ่มเล่าเรื่องที่ผมควรจะได้รู้ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมยังไม่ย้ายเข้ามาอยู่นั้นเจ้าของห้องของผมก็ยังอยู่ปกติดีและชั้นนี้ก็มีคนอยู่กันเยอะแต่ตอนนี้เหลือแค่สองห้องแล้วพี่กันย้ำกับผมว่าแค่สองห้องเท่านั้นคือผมที่ย้ายเข้ามาใหม่และพี่กันที่อยู่ห้องฝั่งตรงข้ามคนอื่นเขาย้ายออกกันไปหมดก็เพราะว่าห้องที่อยู่ข้างๆผมนั้น มีเรื่องเกิดขึ้นคนที่อยู่ห้องนั้นก่อนหน้านี้เป็นคู่รักคนไทยกับต่างชาติคู่หนึ่งผู้หญิงเป็นคนไทยส่วนผู้ชายเป็นชาวต่างชาติตอนคบกันแรกๆก็อยู่ด้วยกันดีแต่ไม่นานก็เหมือนจะเริ่มห่างๆเพราะผู้ชายต้องไปกลับต่างประเทศบ่อยๆจนสุดท้ายก็ไม่กลับมาอีกเลยพี่กันเองก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากนักก็ฟังแต่เขาเล่ากันต่อมาอีกทีว่าผู้หญิงคนนี้ช้ำใจมากเริ่มเก็บตัวเงียบ ไม่ค่อยมีใครเห็นหน้า จนเมื่อช่วงก่อนสิ้นปี ที่คนกลับบ้านต่างจังหวัดกันเกือบหมด พี่กันที่อยู่ตัวคนเดียวก็ไม่ได้ไปไหนและอยู่ฉลองกับเพื่อนที่ห้องหลังจากปีใหม่ไม่นานคนก็เริ่มกลับมาแล้วผู้หญิงคนที่ว่านั้นก็เที่ยวออกมาเคาะประตูห้องคนนั้นทีคนนี้ที แถมยังกรีดข้อมือและกรีดแขนให้คนอื่นได้เห็นจนต้องเรียกรอปอภอขึ้นมาช่วยห้ามปรามหนักมากเข้าก็เรียกตำรวจ เป็นอย่างนั้นอยู่หลายวันจนเงียบหายไป ทางนิติบุคคลก็พยายามจะติดต่อญาติแต่ก็ติดต่อไม่ได้ ห้องอื่นก็เริ่มทยอยกันออกไป เพราะทนไม่ไหวถึงแม้เธอจะไม่ออกมาเคาะห้องอื่นๆก็จะกรีดร้องตลอดเวลาจนเจ้าของห้องที่ผมเช่าอยู่นั้นย้ายออกไปอีกเพราะทนไม่ไหวเหมือนกัน จากนั้นกลิ่นเหม็นก็เริ่มโชยออกมาทางนิติบุคคลเลยตัดสินใจเอากุญแจสำรองมาไขดู แล้วก็เจอผู้หญิงคนนั้นนอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟาสภาพคืออ้วกเลอะเต็มไปหมดมีทั้งเลือดทั้งอ้วก ที่ข้อมือก็มีรอยกรีด แต่ที่น่ากลัวมากก็คงเป็นของที่อยู่ในห้อง เพราะหญิงคนนั้นคงอกหักจนสติแตกเพราะในห้องเต็มไปด้วยของขลังที่เกี่ยวกับคู่รัก คนในคอนโดที่ได้เห็นต่างก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งห้องเหม็นเน่าและน่ากลัวและบางคนที่ได้เห็นศพนั้นก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นนอนตายไปทั้งๆที่ไม่หลับตา ฟังมาถึงตรงนี้ ผมเองก็ขนลุกขึ้นอีกรอบไม่อยากจะเชื่อว่าในวันเดียวกันผมจะขนลุกได้มากขนาดนี้พี่กันบอกว่านิติบุคคลและเจ้าของห้องช่วยกันปิดข่าว แต่ปิดยังไงก็คงไม่อยู่ เพราะคนที่อยู่ชั้นเดียวกันนี้พอรู้เรื่องเข้ามันก็ไม่ใช่แค่รีบย้ายออกกันเท่านั้นแต่เรียกว่าเขารีบหนีกันออกไปมากกว่า ตัวพี่กันเองก็รอเวลาอยู่เหมือนกันที่จะย้ายออกพี่กันบอกกับผมว่า วันที่เห็นผมย้ายเข้ามาก็ตกใจอยู่เหมือนกันเพราะหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นนั้นก็มีแต่คนย้ายออกไม่มีใครย้ายเข้าผมเลยนึกย้อนไปถึงวันที่ผมเห็นคนกำลังย้ายของอยู่ภายในห้องนั้นวันก่อนผมเพิ่งเห็นคนมาย้ายของออกไปนะพี่ ใช่สามวันพอดีสยองเลยนะ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวคร่าวๆแล้วผมก็ได้ไปลองหาข่าวและข้อมูลเพิ่มเติมดูแต่ก็ไม่เจอซึ่งผมเองก็ไม่มั่นใจว่าที่พี่กันเล่านั้นจะจริงจังมากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ๆก็คือผี และผู้หญิงคนนั้นที่หลอกผมผมโดนเข้าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเอาไว้เตือนตัวเองทุกครั้งก่อนที่จะไปพักหรือนอนที่ไหนผมย้ายออกจากห้องนั้นในเวลาไม่ถึงอาทิตย์เพราะทนไม่ไหวระหว่างนั้นก็อาศัยไปกลับบ้านที่บางบอนเหมือนเดิม จนถึงทุกวันนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ไปหาคอนโดหรือหอพักใกล้ที่ทำงานอีกเลยเพราะรู้สึกว่า ผมกลับมาพักที่บ้านมันสบายใจและอุ่นใจมากกว่า